สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับแบมอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้แบมจะต้องพูดเบาๆ เพราะว่า แบมกำลังจะทำ ASMR นั่นเองนะคะ ซึ่งไมค์ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเก็บเสียงพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าแบมพูดดังเกินไป มันอาจจะทำให้ทุกคนแบบว่า เสียงดังเกินนะคะ แบมจะมาทดลองว่ากิมจิของทาง kimchi Happy House เนี่ยเขากินกับอะไรก็อร่อยจริงหรือเปล่า ซึ่งวันนี้แบมก็คัดสรรเมนูมาทั้งหมด 3 อย่างเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวไก่ย่างก่อนเลยค่ะ ต้องการกิมจินิดนึงนะ กิมจิรสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบรสชาติแซ่บๆแบบแบมนะ เขามีผง พริกของเกาหลีมาให้ด้วย แล้วก็ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ นอกจากความเผ็ดเนี่ย มันก็ยังจะให้ความซ่าๆลิ้นด้วยนะ ผัดซีอิ๊ว ผักกาดกรอบมาก ปลาวง กินกับปลาวงแล้วดีมากเลยอ่ะ คือปลาวงอ่ะมันจะมีความเค็มใช่ไหมคะ ส่วนอันเนี้ยจะมีความแบบเปรี้ยวเผ็ดอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบกินด้วยกันคือ รส มันตัดรสกันดีมาก น้ำซอสเขาเข้มข้นจริงๆคุณผู้ชม ขอเอากุ้งลงไปจิ้มหน่อย เขาผลิตแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ มาในซองแบบนี้เลย วันนี้นะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เพราะหมดจานแล้วเดี๋ยวจะเติมซะหน่อย เฮ้ย แซ่บ แซ่บจริงๆ